เนี่ยวันแรกเลยที่เจอคือคอมันเบี้ยว คอมันไม่ตรง พอไม่ตรงเนี่ยแล้วว่าเขาก็ไปดัดให้ซึ่งพอถามแล้วเนี่ย ส่วนมากจะเป็นกันทุกคันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงคอมัน ไม่ตรงตามกลุ่มเขาก็บอกกันว่าเฮ้ยรถมาให้คอมันเบี้ยวอะไรเงี้ยอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกปืนคอที่ชอบแตก ระยะเวลาเนี่ย อันนี้คือส่วนมากนะถ้าบางคันไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยแต่ถ้าเป็นเนี่ย 6-7 เดือนเนี่ยเดี๋ยวลูกคอปืนจะแตก มันจะแตก มันจะเป็นแบบนี้ นะส่วนมากนะแล้ววิธีแก้ก็คือทางรุ่นพี่ผมเนี่ยทำศูนย์เวสป้าอยู่แล้ววันที่ออกรถมาเนี่ยเขาบอกว่า ให้แกะออกเลยแล้วก็อัด จาระบีใหม่มันจะใช้ได้ยาวประมาณถึง2 ปีกว่าอะไรเงี้ยเพราะมันเหมือนกับว่าทางโรงงานที่ผลิตมาเนี่ย มันทา จาระบีมันน้อยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าผมอะไม่อยากแกะไงผมก็เผื่ออาจจะเป็น สัก 4-5 คันใน100 คันอะไรเงี้ยที่ลูกปืนมันไม่แตก 6-7 เดือนอะไรเงี้ยเราเพราะว่ามันรถใหม่เราก็ไม่อยากแกะแต่วิธี แก้ที่ดีที่สุดก็คือต้องแกะออกมาแล้วก็ อัด จาระบีเข้าไปที่ลูกปืนใหม่นะครับนี่ก็คือปัญหานะ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยเรื่องยาง ดูเรื่องยาง ยางที่ติดมากับรถเนี่ย จะบอกว่าลื่นมากไม่ดี คือผมไม่ได้คิดไปเองนะ คนที่เล่นเวสป้าเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้มาแล้วต้องเปลี่ยนบางคนได้มาปื๊ดไปแซดไปเห้าอย่าไปเห้านะครับลื่นนะบอกเลยแล้วยิ่งโดนน้ำเนี่ย ไปใหญ่เลยผมลองมาแล้วไอ้ช่วง 2-3 วันที่ฝนตกอะแม่งลื่นจริง นะครับขับก็ต้องระวังถ้าคุณอยากจะห้าวได้เนี่ยไปเปลี่ยนยาง ก็มีหลายยี่ห้อแต่แนะนำก็จะเป็น มิชลินเส้นละ 3,000 คู่ 3,000 3,500 3,600 เนี่ย ยางก็ต้องเปลี่ยนแต่ผมก็งงนะว่าลดราคาแม่งเป็นแสนแต่ว่า มันเหมือนมันได้อะไรมาไม่รู้อะแต่ว่าเราก็ยังได้แบรนด์ไงที่ชื่อว่าเวสป้าใช่ไหม แล้วก็บอกเลยว่าไอ้โช้คเนี่ยนะ คุณขับอะนะถ้าคุณใช้งานไม่ได้คิดอะไรอะนะมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้า ใช้ไปเนี่ยแล้ว มันจะมีความรู้สึกว่าแม่งยิ่งกว่าม้าดีดอีกอะโช้คอะเขาก็แนะนำให้เปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนอะนะแต่ว่าเปลี่ยนก็เสียตังค์เข้าไปอีกก็แพงอีกแต่ว่าถ้าขับได้ก็ไม่มีปัญหาหรอกคือ รถมันดีดอย่างเงี้ย เหมือนดีดเงี้ย แล้วก็ในความรู้สึกเนี่ยที่ว่าผมใช้ ขับมาเนี่ย มันจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะ ทั่วไปอ่ะคือมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะต้องระวังอ่ะแบบ อะไรนิดหน่อยก็คือต้องระวังแล้วก็ต้องเช็ดตลอดเพราะว่าไอ้รถพวกนี้ถ้าเราจะให้มันสวยวิ่งแล้วดูดีเราก็ต้องเช็ดให้มันเงาให้มันอะไรเงี้ยจะปล่อยให้เกอะกังมันก็จะดู ทุเรศอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่า เวลาใช้รถเนี่ยมันก็ในความรู้สึกนะผมก็จะระวังในเรื่องจอดเรื่องอะไร ไม่อยากไปใกล้ใครเพราะว่าถ้ามันเป็นรอยขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยาวเลยที่เสียเงินเพราะว่า ตรงเนี้ยมันไม่ใช่พลาสติกหรือไฟเบอร์เหมือนรถทั่วไปไง มันก็จะเป็นรอยง่ายคือเอาง่ายๆอ่ะคุณขับอ่ะคือห้ามล้ม จะล้มเหมือนรถแบบอันอื่นไม่ได้นะล้มแปะล้มอะไรอ่ะคือถ้าล้มเนี่ยเสียเงินเลยจบ เป็นรอยแน่นอนในนิดหน่อยก็คือก็ต้องทำสีนะ มันก็เหมือนแบบรถเก๋งรถอะไรเงี้ยแต่รถเก๋งมันยังไม่ค่อยน่าระวังไงแต่รถพวกนี้คือมันล้มได้อะไรได้ลื่นได้มันก็ ต้องระวังอ่ะเพราะถ้าล้มแล้วเสียตังค์แล้วก็ อย่างที่บอกขาข้างเนี่ยอย่าไปตั้งกันพอตั้งแล้วเนี่ยรถล้มเพราะว่าดูดิ แทนที่ว่ามันจะดันไปให้สุดอย่างนี้ถูกป่ะแต่มันเหมือนมาตื้นๆอย่างนี้เนี่ยแค่เหมือนกับว่า ถ้าเราตั้งข้างเนี่ยไปตลาดนัดซื้อของเนี่ยคนมาเข็นโดนเนี่ยแม่งพับเนี่ยปึ้ง รถล้มชิบหายนะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยห้ามเลย เพราะจากประสบการณ์รุ่นพี่ผมเนี่ยที่ ทำเกี่ยวกับศูนย์เวสป้าเนี่ยเขาก็ไปรับรถทำสีเพราะขาข้างเนี่ยมาหลายคันแล้วก็ต้องตั้งคู่อย่างเดียวนะ แต่ในเรื่องพูดถึงอัตราเร่งเนี่ยของผมมันเป็นตัวสปรินท์150นะครับ เร่งเนี่ยมันติดมือนะลื่นเลยรถพุ่งเลยผมมองว่า อัตราเร่งมันดีนะพุ่งเลยก็คือแบบ สามารถแบบซิ่งได้อะไรได้ก็ถือว่าโอเคแล้วเครื่องนี่ก็จะ smooth นุ่มจะไม่เหมือนรถแบบญี่ปุ่นที่เราขับทั่วไป คืออารมณ์มันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ต่อให้รถติดวิ่งช้าเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยรถมันจะแบบลื่นแบบลื่นเลยนะ ลื่นคือแบบ รู้สึกว่ามันลื่นอะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเวลาเรา เขาเรียกว่าทางขรุขระเนี่ยระบบสั่นสะเทือนมันจะแบบมันจะสะท้านมาถึงที่มือเลยรู้สึกได้แล้วมัน จะรู้สึกแบบมันต้องเก่งมันต้องแบบ มันไม่ได้ว่าขับแล้วปล่อยสบายอ่ะคือเหมือนมันต้องเก่งอยู่ตลอดอ่ะคือมันจะทำให้เราเมื่อยอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าโช้คเดี่ยวหรือเปล่านะมันสะท้านขึ้นมาข้างบนเลย นะครับ ก็ โดยรวมเนี่ยผมก็ถือว่ามันก็โอเคนะแต่คราวเนี้ย เรื่องความร้อนเรื่องอะไรมันก็ต้องระวังบางทีเราก็ต้องเช็คน้ำมันเครื่องอะไรด้วยเพราะว่าน้ำมันที่เราใช้เนี่ยมันเป็นเบนซิน95ถูกป่ะ มันก็จะร้อนอยู่แล้วแล้วยิ่งไอ้เครื่องเวสป้าเนี่ยมันจะร้อนกว่ารถ ปกติทั่วไปแต่บางคนเขาก็พูดกันว่าเขาก็ไปเติม E20 นะมันก็ ช่วยลดความร้อนได้แล้วอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะเห็นเขา พูดกัน ในกลุ่มนะครับ ก็เนี่ยปัญหามันก็จะประมาณเนี้ยจากคลิปเก่าที่ผมถ่ายนะ แล้วก็ที่พักเท้าอันเดิมของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบพลาสติกใช่ป่ะเวลาเรานั่งมันก็จะแบบ ลื่นๆอ่ะแบบลื่นๆแบบเมื่อยขาไม่ทันอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะนี่ก็เปลี่ยนมา 2,500 แล้วมันก็จะมีแบบอย่างหนึ่งสมมุติ เราขับคนเดียวเนี่ย เราขับได้เวลาเราจะใช้ขาพยุงตัวอย่างนี้ใช่ป่ะเวลาติดไฟแดงหรือแบบไปช้าๆแต่พอมีคนซ้อนปุ๊บ ต้องเหยียดไอ้นี่มาปุ๊บ ขาคนซ้อนก็จะมาอยู่นี้ เราจะพยุงตัวไม่ได้แล้วเราจะติดขาคนซ้อนมันจะรู้สึกแบบ เหมือนมันเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนมันพยุงตัว ไม่คล่องอะแล้วว่าเหมือนแบบรถจะล้มอะเพราะว่าขามันติดตรงเนี้ยเนี่ยแหละคือปัญหาผมก็งงว่าทำไมมันอยู่ตรงนี้ทำไมมันไม่ให้มันอยู่ตรงนี้ เนี่ย คือว่าถ้าเราจะแบบว่าพยุงตัวเนี่ยมันก็จะติดขาแล้วยิ่งมีคนซ้อนด้วยก็จะพยุงลำบากแต่ถ้าขับคนเดียวก็ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ปัญหาเนี่ยแหละโดยรวมที่ส่วนมากคนเขาเจอกันแล้วก็มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งว่าอย่าไปขับลุยน้ำขับอะไรมันไม่เหมือนพวก ฟีโน่สกูปี้อะไรที่ลุยน้ำฝนตกอะไรได้เพราะว่าเขาก็ไม่แนะนำให้ลุยเพราะเห็นคนลุยก็พัง นะ ตากฝนขับมากๆโดนฝนอะไรหนักๆก็ระบบไฟก็ชิบหายอีกผมก็ไม่รู้ว่ามันผลิตมายังไงมันไม่เหมือนรุ่นเก่าหรือรุ่นก่อนๆที่ ผลิตที่อิตาลีอะไรเงี้ย ส่งไปอีกจากอิตาลีแต่อันนี้เขาน่าจะผลิตที่โรงงานเวียดนาม มาตรฐานประกอบผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงก็คือเนี่ยอย่างตรงนี้ก็ไม่สนิทมาดูดิ เนี่ย ก็ไม่สนิทเห็นปะบางคันก็สนิทบางคันก็ไม่สนิท เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ มันไม่ได้เก็บของอะไรหรอกมันก็คือวางโทรศัพท์ชาร์จแบตเนี่ยเพราะมันชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เนี่ย มีช่อง USB อยู่เห็นปะ มันก็จะ ประมาณนี้ปัญหา คร่าวๆนะครับส่วนมากที่เจอกันอันดับแรกคุณออกรถมาเนี่ย ถ้าคุณว่าคุณมั่นใจว่าคุณขับไม่เร็วไม่ซีเรียส เรื่องยางก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณคิดจะซิ่งขับเร็ว ต้องทำเวลาผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนยางเพราะยางเดิมมันลื่นนะครับอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ เสียเงินไอ้ทำสีมันนี่แหละแพง รอยเป็นรอยนิดหน่อยก็ต้องทำแล้ว อันนี้ก็คือปัญหานะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าเจอคอเบี้ยว ลูกปืน6 เดือนก็จะแตก ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยแหละคือปัญหามัน นี่ก็จะเป็นคลิปเดิมต่อจากแล้วก็ มันก็จะรู้สึกดีแล้วก็ในเรื่องความนิ่งเวลาเราทำความเร็วเนี่ยเรานิ่งเลยเรายิ่งรถผมขับ100อะไรเงี้ย นิ่งเลยนะรถนิ่งเลยมันเป็นด้วยเพราะว่า น้ำหนักตัวรถเนี่ยมันเยอะประมาณ130กว่ากิโล มันก็เลยทำให้นิ่งนะก็รู้สึกว่า มันทำให้มีความมั่นใจขึ้นเวลาเราทำความเร็วอะไรเงี้ย ก็เนี่ยอันนี้ก็คือข้อดีของมันครับข้อเสียก็ที่ผมพูดมาอันนั้น จากที่ผมพบเจอด้วยตัวเองแล้วก็จากฟังจากประสบการณ์จากคนที่ว่าเขาใช้มาหลายรุ่นแล้วใช้ขับขี่มานานแล้ว ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ